สวัสดีครับ ผม ครูเอ เบ็ดตั้ง 100% วันนี้ก็ได้นางแบบแสนสวยนะครับ ซึ่ง ยังไม่เคยตกกุ้งมาก่อน เป็นนักเรียนของผมนี่แหละครับ อยู่ที่วิทยาลัย นักเรียนคนนี้นะครับ ชอบถ่ายรูป ผมก็เลยชวนมาถ่ายรูปแล้วก็ชวนมาตกกุ้งด้วยเลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็คล้องชุดเบ็ด ซึ่งเป็นชุดสำเร็จนะครับ คล้องเข้าที่ปลายคัน เสร็จแล้วเราก็เกี่ยวตัววัดระดับน้ำ เข้ากับตัวเบ็ด พอเข้ากับตัวเบ็ดเสร็จ เราก็ทิ้งลงไป ในจุดที่เราจะตก นะครับ พอเราทิ้งลงไปแล้ว สังเกตว่า ตัวทุ่นนะครับ ตอนนี้มันสูงกว่า เราก็ปรับ ให้ต่ำลงนะครับ ปรับให้ต่ำลง โดยการเลื่อน stopper พอเราเลื่อน stopper ได้พอดีแล้วเราก็ทิ้งลงไปวัดระดับน้ำ
หัวเชื้อสูตรน้ำ แช่กับหัวใจไก่เลยค่ะ หัวเชื้อสูตรผงนะคะ
โอเค
เย็นค่ะครู
แล้วเราก็ทำการเกี่ยวหัวใจไก่ ซึ่งเทคนิคการเกี่ยวก็คือให้ปลายเบ็ดโผล่ออกมานิดนึง นะครับ พอเราวัดมันจะติดง่าย แล้วเราก็จุ่มหัวเชื้อผงให้เป็นก้อนเลยนะครับ จุ่มหัวเชื้อผงให้เป็นก้อนเลย ยิ่งก้อนใหญ่ยิ่งดีครับ เพราะว่าหัวเชื้อผงเนี่ยมันจะไปฟุ้งกระจายอยู่ที่ บริเวณที่เราตก ถ้ามันจมหรือมันลอยขึ้นมาเนี่ยเราก็ ซัดเลย สมมติมันกินนะ เอาคันขึ้นอย่างเงี้ยให้สายมันตึงอยู่เงี้ยอย่าเพิ่ง เอาขึ้นมาอย่างนี้นะให้สายมันแตะน้ำอยู่เงี้ย จากสายมันอยู่อย่างนี้ให้สายมันตึงเราค่อยๆยกให้สายมันตึงอยู่เงี้ย แล้วพอมันจมลงไปเราก็ตวัดปึ๊กอย่างนี้เลยเนี่ยตึงอย่างนี้พอมันกินแล้วปึ๊กขึ้นอย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวลองทำเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็สอนวิธีการยกคันนะครับพอกุ้งกินเรายกคันขึ้นมาให้สายตึงแล้วเราก็ตวัด เบาๆนะครับตวัดนิดเดียวมันก็ติดแล้ว นี่ก็คือตัวแรก ขั้นตอนก็คือยกท้ายคันขึ้นนะครับ ชั่งดู ให้ทุ่นเหนือจากน้ำนิดนึง นะครับพอเราได้กุ้งมาแล้วเราก็รวบก้ามไว้ นะครับรวบก้ามไว้แล้วก็ปลดเบ็ด อีกตัวหนึ่งครับ ยกคันขึ้นมาทำให้สายตึง ตวัดแค่นี้ครับ แค่สายตึงมีน้ำหนักนิดนึงแล้วเราตวัดแล้วเราก็ค่อยๆ ลากกุ้งเข้ามา ดึงสาย ถ้าเต็มปากแล้วก็จับสายแล้วก็ดึงกุ้งขึ้นมาเลย พอสอนได้2ตัวนะครับก็ลองให้ น้องเขาลองตกเองดู ก็ รอพอสมควรครับ ก็มีคนมาตกเยอะพอสมควร ตัวแรก เรียบร้อยครับ กุ้งชอบกินสำหรับคนที่เพิ่งตกใหม่ๆหรือตกไม่เป็นนะครับกุ้งชอบมากินบ่อยมากตัวแรกก็เต็มปากครับ ก็ทำการ ปลดออกมาเต็มปาก วันนี้นะครับใช้เบ็ดตั้ง 100% พันลวดสีทอง แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักครับ เรามาลองดูกันว่า น้ำหนักเท่าไหร่วันนี้กุ้งตัวเล็กนะครับ
25
โอเค เล็กมากเลย <laughs> ได้รางวัลครับ เลือกตัวแรก ก็ได้รางวัลเลย ฟลุกมาก ต่อไปครับ เราก็เล่นที่หัวออกเหมือนเดิมนะครับ ผมชอบเล่นที่หัวออก ก็เลยบอกน้องเขาเล่นบริเวณหัวออกนี่แหละ ตัวที่สองรีบไปหน่อยครับ วัด หลุดนิดเดียวเนี่ย ชนหลังคาเลยครับ เพราะว่าหลังคาบ่อนี้ต่ำมาก แล้วผมก็บอกให้ทิ้งเบ็ดลงตำแหน่งเดิมครับ พอตำแหน่งเดิมมันไม่กิน เราก็ย้ายตำแหน่งไปช่องระหว่างออกอีกช่องหนึ่ง ซึ่งบริเวณข้างๆเรายังไม่มีคนมาตกนะครับ ก็สามารถที่จะ หาตำแหน่งกุ้งได้เยอะขึ้น อันนี้ไปแล้วครับ ล้างไว้กระตุกนิดเดียวติดแล้วครับ ตัวที่สอง ขึ้นมา อีกตัวหนึ่งครับ ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว วัดหลุดครับ ติดหลังคา อันนี้คือการ ล้างสายนะครับ ล้างสายไว้เพื่อที่จะไม่ให้ ออกเนี่ยพัดทุ่นเราไปตำแหน่งอื่น เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งครับ กระตุกข้อมือนิดเดียวนะครับ อันนี้ขนาดเพิ่งตกวันนี้เป็นวันแรก ก็ได้อีกตัวหนึ่ง ยังกดกุ้งไม่ค่อยเป็น
อย่าหนีบผ้าสิ ปล่อยดี
ได้ไหม แล้วเราก็นำมาชั่งอีกครับ ตัวนี้
26
R26 ออก 31
โอเค
ก็เกี่ยวเหยื่อเข้าไปครับ ซึ่งเหยื่อวันนี้เป็นเหยื่อหัวใจไก่หมักไว้กับหัวเชื้อน้ำเลยนะครับ เคยตกกุ้งไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลย เอาเลยออกไปทางนู้น เหมือนเมื่อกี้อะ โอเค วางไว้เลย มีอาการอีกแล้วครับ มีอาการอีกแล้ว ตวัดนิดเดียวครับ สังเกตดู ตวัดนิดเดียวนะครับ ผมบอกแล้วว่าเบ็ดตั้ง 100% เนี่ยไม่ต้องวัดแรง 2 ตัวที่หลุดติดหลังคาเนี่ยวัดแรงมากเลย ผมเลยบอกว่าวัดเบาๆก็ติดแล้ว ซึ่ง น้องเขาก็พัฒนาได้เร็วมากนะครับ พัฒนาได้เร็วมาก วัดหลุด 2 ครั้งก็เริ่มพัฒนา ก็เกี่ยวเหยื่อไปใหม่ครับ ซึ่งเราแช่หัวเชื้อน้ำไว้ จุ่มหัวเชื้อผงให้เป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไป บอกให้ทิ้งไปตำแหน่งเดิมครับ เหนือออก เหนือออกก็คือสูงกว่าออกไปยังกลางบ่อ ก็ให้ดูเวลานะครับ เราเริ่มตกประมาณ 6:30 สำหรับวันนี้ กินอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้กินทุ่นจมลงไปเลยนะครับ เต็มปากครับ ก็ได้อีกตัวหนึ่ง สนุกมากนะครับ วันนี้ขนาดน้องเขาเพิ่งหัดตกวันแรกก็เลยสนุก ยิ่งได้กุ้งหรือกุ้งกินบ่อยเนี่ยเขายิ่งสนุก แต่กุ้งวันนี้เป็นกุ้งตัวเล็กนะครับ เล็กมากเลย เพราะว่าหากุ้งเจ้าของบ่อบอกว่าหากุ้งไม่ได้ ก็เกี่ยวเหยื่อนะครับ แล้วก็จิ้มหัวเชื้อผงก่อนลงบ่อ ผมไม่ได้ผสมเข้าด้วยกันนะครับ จิ้มก่อนลงบ่อนะครับ เพราะว่าลงไปแล้วให้มันฟุ้งอยู่บริเวณนั้นเลย ถ้ามีกุ้งบริเวณนั้นมันจะกินทันทีเลยครับ ก็ไว้บนหัวออกเหมือนเดิมครับ ไว้บนหัวออกเหมือนเดิม ก็รอครับ นับในใจประมาณ 10 ถึง 30 วิถ้าไม่กิน ก็เปลี่ยนที่กินอีกแล้วครับตัวนี้ เริ่มได้หลายตัวเริ่มวัดเป็นแล้วนะครับ พัฒนาการเร็วมาก ก็จับกุ้งจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ติดที่บริเวณโคนของปลีเรามาดูมุมไกลๆครับ เห็นไหมครับ จังหวะวัดเหมือนมืออาชีพเลยทีนี้ เริ่มได้แล้ว กระตุกนิดเดียวนะครับ กระตุกนิดเดียว ก็ไปทำการชั่งนะครับ ตัวนี้ว่า 33 ได้ 28 โอเค เคยตกกุ้งไหม
ตกกุ้งวันแรกค่ะได้มาหกตัว
เป็นไงได้กี่ตัว
ได้มาหกตัวค่ะ
ไหนดูดิครับ โอ้ มีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย ใช้เหยื่ออะไรครับ
หัวเชื้อแบบผงของครูเอค่ะ
โอเค อีกแบบหนึ่งละครับ
แล้วก็ หัวเชื้อสูตรน้ำค่ะ
ใช้เบ็ดอะไรครับ
ของครูเอ เบ็ดตั้งของครูเอค่ะ
โอเค สนุกไหมครับวันนี้ครั้งแรก
สนุกมากๆเลยค่ะครั้งแรกในชีวิต
<laughs> แล้วผมก็ขอกุ้งที่ผมฝากไว้ที่บ่อ ฝากให้น้องเขากลับไปทำกินอยู่บ้าน ก็ได้เยอะพอสมควร นี่คือ คนที่ไม่เคยตกเลยนะครับ มาใช้หัวเชื้อครูเอเบ็ดตั้ง 100% แล้วก็ เบ็ดตั้ง 100% ถ้าใครสนใจก็ขอฝากด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปของผมด้วย เพื่อกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ